แค่สูตรตัวเดียวครับที่เหลือชิ้นละ500,000
ไปตามไปสูตรดำมาไป
อืม
ตามสูตรดำมาหน่อยครับสูตรดำ
แปลก
สูตรดำได้ค่ะพี่อ้วนหนูเรียกนะ
ๆต้องประกาศเรียกเลยที่เป็นหนึ่ง
AirDrop
ครับโอเคที่เป็นหนึ่งว่าไงครับ ฮัลโหลได้ยินมันไหม
เออผมมาทวงสัญญาศึกยามาบุตรครับ
ครับผม ตามนั้นเลยครับสภาเคยสัญญาณไปไว้แล้ว
ครับ คือ ยังไงบ้างครับ
พี่จะเล่นยังไงอ่ะพี่ชัก
อ่าก็คือเอาง่ายๆที่เคยคุยกันมาคือ มีเรื่องย้ำอาวุธเนาะ
ใช่ครับเคยตกลงกันไว้เมื่อไม่กี่อาทิตย์นะครับ
ครับย้ำอาวุธกี่ชิ้นครับ
อยากเล่นแบบไอ้นี่เลยครับความเสียหายเลยกี่ชิ้นก็ได้
ก็เป็นความเสียหายใช่ไหม ทั้งสองแก๊ง ใช่ไหมครับหรือว่าไง
ครับเป็นมันมีแบบไหนบ้างอ่ะสภา
เออ ก็ มันก็มีอยู่สองแบบแหละครับแบบเล่นเป็นใบแล้วสามารถย้ำอาวุธได้กับ เล่นเป็นความเสียหายอะครับ ก็สองแก๊งเสนอมาเลยครับอยากเล่นถ้าจะเล่นเป็นความเสียหายอยากเล่นเป็นเท่าไหร่ถ้าอยากเล่นแบบใบบวกย้ำอาวุธกี่ชิ้น
เท่าไหร่อ่ะพี่ชัก
พี่ขอเล่นถึงวัน26ได้ไหม น้องๆพี่มันต้องไปเที่ยวข้างนอกกันเนี่ย จบ 26เที่ยงคืนอ่ะ
ยี่ หกก็เริ่มตอนนี้ถึง26เหรอ
ใช่ แล้วก็วัดกันเลยว่าใครสร้างได้เยอะกว่าความเสียหายอะ
หรือจะแบบยอมแพ้ก่อนก็ได้ไหมบอสหรือไง
สักถึง 25ไหมพี่มัน3 วันน่าจะ น่าเหนื่อยอยู่นะ
เอาแค่25วันใช่ไหมเอ้ยทุย
3 วันหรือ3 วันถึง25
ก็เป็น4วันนี่นะวันนี้ด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่พี่
ก็โอเคนะบอส
ได้ได้ไม่เหนื่อยเกินได้น่าจะพอดีแหละ
เพราะว่ามันเล่นมันน่าจะเล่นแบบ
ก็คือเอาง่าย
all time เลยอะ
อืม
มูลค่าไม่จำกัดแต่เล่นแค่ถึงวันที่25ถูกไหมครับตอนเวลาตี 2เหมือนเดิมเหรอ
ใช่ครับใช่
ถ้าเวลาตรงไปก็คือตีสองของ26ถูกไหม
เที่ยง มันรีเที่ยงคืนหรือ
รีตี 2ครับ ก่อนขอเช็ค
เอาถึงรีก็ได้สภา
ถึงรีใช่ไหม
ก็คือถ้ารีก็คือวันที่26ถูกไหม
โลเกลดิ้งปะเกล
ก็จะเป็น 25 ตี
ใช่ปะเที่ยง
2ครับประมาณนั้น
25ตีสองก็มันเป็นตีสองของวันที่26ถูกไหม
มันก็เป็น ก็จะเป็น 26 ใช่ครับ
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
โอเค
หลังตีสองเล่นต่อแต่ว่าไม่อุ้มโอเคไหม หมายถึงถ้าแบบมีเทคสองหรือว่าอะไรอะ
อ่าได้ครับถ้ามีอุ้มอยู่ก็อุ้มต่อแต่ว่าไม่อุ้มเพิ่ม
โอเคตามนี้ครับสภา
ใช่ไหมพี่โอเคครับ
ก็คือเล่นไม่จำกัด มูลค่า แล้วก็เล่นจนถึงวันที่25ตีสองเนาะก็นับเป็น26แหละครับแล้วก็
เสียวเสียวสันหลังว่ะ
เริ่ม15นาทีเนาะ
What the fuck ไม่จี
ครับ
ครับ ก็อย่าลืมเรื่องกฎต่างๆด้วยนะครับแล้วก็แจ้งเพิ่มอีกอย่างเนาะเรื่องการจะกู้ยืมหรือว่าอะไรนะครับ กู้ได้แค่ภายใน1วันหลังประกาศเริ่ม story ไปนะครับ แจ้งสองแก๊งตามนี้อย่าลืมเปลี่ยนชื่อ stream หรือว่าอะไรต่างๆให้ตรงด้วยนะครับไม่งั้นจะถูกค่าปรับเนาะ
โอเคครับ
ครับตามนี้เดี๋ยวสภาประกาศเริ่มให้ครับ มีอะไรสอบถามสภาเพิ่ม
ครับผม
เออ
ไหมครับทั้งสอง
สภาครับไอเรื่องถ้าไม่มาเล่นสองไฟอะ
ครับ
ค่าปรับมันเท่าไหร่อะครับ
เออมันเป็นสองรอบเอ้ยนับ มันเป็น
ไอเคมาแล้ว
รอบเป็นรอบไปอะครับ
ค่อยๆแพงขึ้นเลยหรือว่ายังไง
ใช่ครับค่อยๆแพงขึ้น
อ๋อโอเคครับ
ไม่ได้เป็นแบบเหมารวมครับมันเป็นแบบแพงขึ้นเรื่อยๆครับ
ครูดาวเท่าไหร่ดีบอส
15ทีไง
ถึงขั้นตัดจบได้เลยครับ
จัดไป
เอ้ยผมถามอันนี้หน่อยสมมติว่ามันไฟแรกไปแล้วมันอุ้มต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันไม่มี
ก็ จะดูตามความเหมาะสมแล้วกันเนาะมันจะดูตามความเหมาะสมครับ
เวลาไปไฟสองอ่ะ โอเค
มันไม่ได้ถึงดูขั้นที่แบบ ต้องสองไฟท์หลัก
ถ้าไฟใหญ่ไฟเดียวแล้วเคสเยอะก็คือนับใช่ไหมอ้วน
ๆถ้ามันยังมีแบบอุ้มเพิ่มเรื่อยๆอะครับอ้นจะดูจาก
ก็หลุดเหรอ
อะไรอย่างนั้นนะครับ มันไม่ได้แบบไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ
อ๋อ
มากันน้อยเกินหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ น่าจะพอเข้าใจอยู่มั้ง แบบมันยังมีการเล่นต่อโดยที่แบบไม่ได้หายกันไปเลยอะครับเข้าใจไหม
ครับผม
ครับแต่กฎมันก็มีเขียนอยู่แล้วว่า ต้องอยู่ขั้นต่ำ1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มอีกคือสองไฟต์ต่อวันแต่เรื่องสองไฟต์ต่อวันก็จะดูตามความเหมาะสมเนาะ โอเคไหมครับ เดี๋ยวอ้วนดูเองเรื่องนี้เพราะว่า ให้พูดตามตรงว่ามีบัตรแก๊งทั้งสองแก๊งอยู่แล้วเนาะ มันสามารถดูได้นะ
น่าจะมองไม่ยากหรอกครับว่าเต็มที่หรือไม่เต็มที่น่าจะมองไม่ยากแหละผมว่าไม่มีปัญหาหรอก
ครับ โอเคครับเดี๋ยวประกาศให้เป็น เริ่มสัก แบบ
เฮ้ยกูขนลุกว่ะ
สามทุ่มครึ่งแล้วกันเนาะ
ปวดท้อง
3 ทุ่มครึ่งบัส
ตีเลขกลมๆให้เป็น
โอเคครับ
3 ทุ่มครึ่งนะครับทั้งสองแก๊ง
ได้
กลัว
ไป
เฮ้ย
โอเคครับ
วันฟักอยู่ในยุคหมัดยมชุน
เซตถุงศพ
มาไอ้เหี้ยไหวจัด
คนลุกเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไปเลเวลไหน
แล้วไอ้นั่นน่ะไอ้เวอร์
บ้านเรามีถุงศพไม่ใช่หรอ
อะไรนะ
มาไงเวอร์
ไปรวมบ้านไปรวมบ้านใครยังไม่มีของอะไรรีบไปเซ็ตเลเวลเขียวแล้วรีบมารวมบ้านไป
มันเดินไป10 นาทีนะเว้ย
กู้ไหมเซอร์ได้ยิน